จากบทสวดเกี่ยวกับธัมมจักกัปปวัตตนสูตร กล่าวถึงอริยมรรคมีองค์แปด อริยสัจสี่ และมีคำกล่าวถึงว่ามีปริวัฏฏ์สาม มีอาการ12 หมายความว่าอย่างไรเจ้าคะ
ปริวัฏฏ์สามอาการ12เป็นภาวะที่พระเจ้าตรวจตราอริยสัจมันเป็นการไหลไปเองของการเข้าถึงอริยสัจสี่ของพระพุทธองค์ พอพระพุทธเจ้ารู้แจ้งอริยสัจทั้งสี่ประการครบแล้วเนี่ย นะในเขตความรู้ที่มีอยู่ตรงนั้นเนี่ยทำให้ท่านเกิดการตรวจตราความรู้ พอตรวจตราความรู้เนี่ยท่านก็ตรวจตรา จนรู้ว่าอันนี้คือทุกข์ นี้คือเหตุเกิดทุกข์นี้คือความดับทุกข์นี่คือทางให้ได้มาซึ่งความดับทุกข์ พอตรวจตราอย่างนั้นทำให้ท่านพบคำตอบการตรวจตราอีกครั้งหนึ่งที่รู้ว่าอริยสัจทั้งสี่ประการเนี่ยนะมันมีลักษณะว่าทุกข์เป็นสิ่งต้องกำหนดรู้ เหตุเกิดทุกข์เป็นสิ่งต้องละ ความดับทุกข์ต้องทำให้แจ้ง มรรคเป็นสิ่งต้องทำให้มีขึ้นเป็นขึ้น พอมีการตรวจตราและมี ข้อ บ่งชี้ว่าทุกข์ควรกำหนดรู้เหตุเกิดทุกข์ควรละนิโรธนิพพานต้องทำให้แจ้งมรรคทำให้มีขึ้นเป็นขึ้นท่านก็รู้หน้าที่ภาวะตรงนั้นด้วยตัวท่านเองเหมือนกันว่าทุกข์ท่านได้กำหนดรู้แล้ว เหตุเกิดทุกข์ตัวท่านก็ละแล้วความดับทุกข์ก็ทำให้แจ้งแล้วมรรคก็ทำให้มีขึ้นเป็นขึ้นแล้ว นี่ก็เป็นอริยสัจสี่ ปริวัฏฏะสามอาการ12ก็คือ3รอบ ก็คือการ ตรวจตา3จังหวะนั่นเองว่านี่คือทุกข์รู้ว่านี่คือทุกข์นี่คือเหตุเกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี้ให้ได้มาถึงความดับทุกข์ แล้วก็รู้ต่อว่านี่คือทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องรู้เหตุเกิดทุกข์ต้องละนี่คือกลไกของการไหลไปของวิถีแห่งสัพพัญญูที่เข้าถึงอริยสัจเองเป็นครั้งแรก ทำให้การตรวจตรานั้นเกิดขึ้นเฉพาะของท่าน นะแล้วท่านก็มาบอกสอนแต่โดยมากสาวกแล้วก็จะไม่เกิดกิริยาอย่างนี้ นะจะเกิดกับสัพพัญญู นะเรียกเข้าถึงอริยสัจสี่ นะและเกิดการตรวจตราสามรอบก็เรียกปริวัตตะวัตตะคือวนสามรอบ อาการ12 4 3เป็น12ก็เคยสามรอบอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไร